รวมเรื่องเล่ากรรมเหนือคน ชุดที่ 147 กรรมฉ้อโกง การโกงยักยอกทุจริตในนี้ทำกันเป็นขบวนการอย่างแนบเนียนและก็ทำกันทีเป็นสิบสิบล้าน คนที่เสียเงินเสียทองก็เกิดความทุกข์รวมหัวกันสาปแช่งกลด่ากรรมก็ยิ่งทวีความรุนแรง ท้ายที่สุดก็ถูกจับได้ไม่เหลืออะไรเลย บ้านที่ดินที่อาจมีทั้งเงินเก่าและเงินที่ฉ้อโกงมาก็ถูกหลวงยึดจนหมดสิ้น ครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาด คนที่น่าสงสารมากที่สุดก็คือลูกหลานตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่รู้เรื่องการโกงกินของพ่อแม่ต้องตกเป็นตราบาปให้คนด่าประนาม เมื่อเขาจับได้ก็จะยึดทุกอย่างคืนจนหมด หวังจะสบายรวยบนความทุกข์ของผู้อื่นก็จะได้รับผลกรรมอย่างรวดเร็ว ดังที่เขาว่าไม่มีความลับในโลกนี้และไม่มีใครอยู่เหนือกรรมได้ อย่างเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการจับกุมคนที่โกงกินเงินคนจนคนที่ลำบากยากจนโกงเงินการศึกษา โกงกันมานานนับเป็น10 ปี แล้วกรรมก็รวบยอด ถูกจับยึดทรัพย์และก็ปลดจากตำแหน่งทั้งที่เงินเดือนหน้าที่การงานก็สูงยังไม่รู้จักพอ มีแต่ต้องการไม่มีที่สิ้นสุด คนที่ฉ้อโกงไม่เคยเห็นมีใครเจริญและก็มีความสุขอย่างแท้จริง ถ้าเราพูดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษและเวรกรรมที่ต้องรับนั้น ในยุคสมัยนี้มีให้เห็นมากมายและค่อนข้างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก มาในหลากหลายรูปแบบ และเชื่อแต่ว่า ยังไม่ทันตายก็ต้องรับกรรมอย่างสาหัส เป็นเรื่องธรรมดาของคนดีที่จะไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือหวั่นไหวต่อเวรกรรม หากเป็นคนประพฤติตนดีหมั่นทำบุญทำกุศล มีศีลภาวนานั่งสมาธิรวมทั้งแผ่เมตตาเป็นประจำก็ทำให้กรรมเก่าในอดีตตามมาถึงช้า ดีไม่ดีต้องไปตามต่อในชาติหน้านู้น แล้วหากเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต คนประเภทนี้จะไม่กริ่งเกรงไม่หวาดกลัวต่อบาปต่อกรรมหรือว่าบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง และจะไม่เชื่อในเรื่องเวรกรรมตามทัน บ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นคนรวยที่มาจากการคดโกงแต่ทำไมเขายังอยู่ได้ เราแน่ใจหรือว่าเขาอยู่ได้ดีมีความสุขโดยเฉพาะโกงเงินชาติบ้านเมือง มันควรพบกับความวิบัติฉิบหายไปทั้งสายตระกูลไม่ควรมีความสุขกายสบายใจ แต่มันตรงกันข้ามที่พบว่าคนประเภทนี้ยังลอยหน้าลอยตาหนักแผ่นดินไทยอยู่ได้อีก โปรดใจเย็นและเชื่อเถอะว่ามันไม่นานนักหรอก ยิ่งกินมากก็ยิ่งเห็นกรรมไว หลายคนบั้นปลายชีวิตก็อมโรคเป็นโรคที่ทรมานก่อนตายผิดรูปผิดร่าง หรือไม่ได้ตายบนผืนแผ่นดินไทยหรือบางคนต้องติดคุกตายในคุกดีไม่ดีเจอโจทก์เก่าในคุก การหลอกลวงเอาเงินโกงชาวบ้านชาวเมืองใช่ว่าจะบาปน้อยยิ่งพอรู้ด้วยแล้วพลังแห่งความโกรธแค้นก็จะพุ่งขึ้น นี่แหละแรงกรรมของเจ้ากรรมนายเวรที่บังเกิดขึ้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ พิมพ์อายุ 44 ปี เป็นคนหนึ่งที่ต้องประสบกับเคราะห์กรรมตกงานและด้วยอายุจึงทำให้หางานยากมากทั้งที่ผลงานเดิมดีเลิศ ที่แปลกคือพิมพ์จะต้องเจอกับเจ้านายขี้บ่นบ้าอำนาจชอบหักเงินค่าแรงเธอด้วยสารพัดเหตุที่ยกมาอ้างหัก และจ่ายเงินก็แบบตามใจตัวเองไม่มีระบบระเบียบ ส่วนใหญ่พอใกล้เงินเดือนจะออกก็อ้างไปต่างประเทศกว่าจะได้เงินทีก็เป็นสัปดาห์ เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด แต่พิมพ์ก็พยายามอดทนทำดีก็ถูกด่าเหน็บแนมอีก เครียดและต้องเหนื่อยต่อการเดินทางมาทำงานเพราะระยะทางนั้นไกลมากๆทำแถวสีลมค่ามอเตอร์ไซค์วินค่ารถตู้ค่ารถไฟฟ้าเกิน200 บาทแล้ว ใช้เวลาเดินทางไปกลับวันละ 5-6 ชั่วโมง จนที่สุดทนไม่ไหวก็ลาออก พิมพ์ได้งานใหม่ประสานงานต่างประเทศและในไทย เจ้าของก็เหมือนรายแรกและเหมือนจะหนักกว่า พิมพ์หาทางระบายความทุกข์ในใจจึงเขียนลงผ่านสื่อทุกวัน คนที่รู้จักก็มีทั้งสงสารเห็นใจ นานวันเข้าก็เริ่มรำคาญต่อเรื่องราวที่เขียนด่าเจ้านายและบริษัท ทราบหรือไม่ว่าทำไมเธอจึงเจอเหตุการณ์ซ้ำๆเช่นนี้ เมื่อ 20 ปีก่อนเธอก็ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เป็นหัวหน้าและก็ดูแลการเงินอีกด้วย ทำอยู่ 10 ปีเคยใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานแกล้งเพื่อนร่วมงานเอาเงินไปหมุนก่อนแล้วจ่ายเงินเดือนช้าไม่เคยให้ตรงสักเดือน คนที่ถูกแกล้งก็มักจะเป็นเด็กเข้าใหม่ คนที่เหมือนจะไม่พ้นโปร เขาต้องเดือดร้อนมากแม้จะบอกเหตุผลด่วนสำคัญแค่ไหนเธอก็ไม่สนใจเพราะไม่ใช่ปัญหาของตนเอง ต่อมาบริษัทมีปัญหาการเงินเธอจึงลาออกมาก่อนและไปทำที่ใหม่แทน แต่เหตุผลที่เธอต้องลาออกไม่ใช่บริษัทเจ๊งแต่เป็นเพราะครอบครัวมีปัญหาการเงินเธอจึงดึงเงินที่จะต้องจ่ายค่าสินค้าล่วงหน้าไปใช้ก่อน แต่จังหวะไม่ดีมีการยกเลิกรายการของสั่งทำให้ต้องหาเงินมาคืนเพราะความที่ทำงานมานานเธอก็ช่วยดูแลจิปาถะในบริษัท แต่ชอบเหน็บแนมดูถูกคนอื่นนินทาว่าคนโน้นคนนี้ จึงไม่มีใครรักและไม่มีใครให้ความเคารพ จะไปหยิบยืมใครก็ไม่ได้จึงใช้บัตรเครดิตรูดเงินสดออกมาจำนวนมากก้อนหนึ่งเพื่อปิด ดอกเบี้ยก็สูงเธอหมุนเงินเข้าเข้าออกออกจนเจ้าของบริษัทระแคะระคายจึงเรียกเข้าไปคุย ทำให้เธอต้องออกจากงานนี้และก็ตกงานอยู่หลายเดือนจึงมาได้งานสองแห่งที่เล่าไปแล้ว นี่แหละเวรกรรมที่มันมาต่างรูปต่างแบบแต่อารมณ์และความทุกข์ที่ได้อาจจะไม่ต่างกันหรืออาจจะหนักกว่าหลายเท่า บางคนลืมว่าอดีตเคยทำอะไรเอาไว้ พอมาวันนี้ต้องรับกรรมก็ไม่รู้ตัว ยังด่าว่าคนอื่นเหมือนเดิม กรรมจึงยังไม่ยอมจากไปไหน อยู่ร่วมเรียงเคียงกายให้ทุกข์กันต่อไป อดีตก็คือเหตุการณ์ที่เราสร้างกรรมที่ผ่านมาแล้ว ทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้น ย่อมย้อนคืน ขโมยกินกับข้าวลูกค้า ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับกรรมมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง มันเป็นเรื่องจริงที่ผมคิดว่าน่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ใครที่ประพฤติตนเหมือนกับผม เลิกเถอะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เอาเป็นว่าผมขอเล่าเรื่องประสบการณ์กรรมให้ฟังเลยนะครับ ผมทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารให้กับลูกค้าที่สั่งตามร้านหรือว่าสั่งแบบออนไลน์เมื่อมีคนสั่งเยอะๆและก็ไปในเส้นทางเดียวกัน ทางร้านจะจ้างผมไปส่งอาหารให้ ผมก็ไปเพราะว่าได้ค่าจ้างเป็นครั้งๆไป ผมรู้จักเส้นทางในกรุงเทพเป็นอย่างดีตามตรอกซอกซอยต่างๆผมชำนาญครับเพราะเมื่อก่อนเคยขี่วินแต่ทำไปสักพักออกไปทำงานเป็นพนักงานที่บริษัทคือผมจะรับจ้างส่งอาหารในช่วงเวลาเย็นจนถึง3 ทุ่มและก็หยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้น เมื่อได้งานพิเศษทำอย่างนี้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นและผมก็อิ่มด้วยครับ แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมผมถึงอิ่ม ผมบอกให้ก็ได้ครับเพราะผมแอบกินอาหารของลูกค้าที่อยู่ในกล่องท้ายรถไงล่ะครับ ผมรู้ว่าอาหารแต่ละอย่างที่ทางร้านนำส่งให้ถึงมือลูกค้านั้น ราคาค่อนข้างแพงและก็อร่อยมาก ระหว่างทางผมจะจอดรถแล้วก็แอบกินอาหารหรือขนมแอบกินกล่องละชิ้นหรือกล่องละคำผมก็จะมีช้อนสำหรับตักกินติดตัวไปด้วย ผมทำอย่างนี้เป็นประจำไม่มีใครรู้ไม่ถูกจับได้เพราะกินกล่องละนิดละหน่อยเท่านั้น แต่ก็ทำให้ผมอิ่มแล้วก็มีความสุขกับการทำงานแบบนี้ ได้เงินอิ่มและก็ได้เที่ยวตามซอกมุมต่างๆของกรุงเทพอีกด้วย ผมส่งของด้วยความสุภาพพูดจาดีค่อนข้างตลกนิดๆลูกค้าชอบ บางคนให้ทิปผมอีกด้วย ในแต่ละครั้งที่ออกส่งของผมก็มีเงินติดกระเป๋ากลับบ้านเยอะครับ เจ้าของร้านก็ชอบผมครับให้รางวัลอยู่เรื่อยทั้งเงินและอาหาร ผมอยู่คนเดียวจึงกินเปรมไปเลย ผมคิดว่าจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมไม่บอกความลับเรื่องแอบขโมยกินอาหารของลูกค้าเพราะมันเป็นเรื่องไม่ดีถ้าจับได้ครั้งเดียวผมจะถูกขึ้นบัญชีดำทันที มีเพื่อนๆทำอาชีพเดียวกับผมเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาแอบขโมยกินอาหารของลูกค้าหรือไม่ แต่ผมคิดว่าอาจจะมีบางคนทำอย่างผมก็ได้นะครับเรื่องไม่ดีอย่างนี้ ไม่มีใครเขาบอกกันหรอกมันจะเสียไปหมด ผมแอบกินอาหารของลูกค้ากินมันทุกอย่างจนน้ำหนักขึ้น จากเดิม3 กิโลกรัม แต่ผมไม่สนใจหรอกครับช่วงหลังทางร้านทำอาหารอิตาเลียนซึ่งเน้นพวกแป้งน้ำตาลนมเนยชีส อร่อยครับ แต่แคลอรี่เยอะมากๆพวกพิซซ่าผมก็ขโมยกินไม่ได้ครับผมก็กินอย่างอื่นแทนขนมบางอย่างก็อร่อยดีครับ ผมทำตัวเป็นพวกลักกินขโมยกินอยู่นานมากเลย วันหนึ่งผมรู้สึกปวดหัวมากไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ มีอาการวูบๆอีกด้วย ผมอายุ35ปี ใจสั่นแล้วก็ตัวเอียงๆมันชาด้วย ผมแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ จนที่สุดผมไปหาหมอหมอบอกว่า ผมเป็นโรคความดันและก็ไขมันในเส้นเลือดสูงมาก ตามด้วยเบาหวานโรคเกาต์ก็กำลังตามมาอีกครับ ซึ่งคนวัยนี้ไม่น่าจะเป็นเยอะขนาดนี้ หมอถามเกี่ยวกับอาหารการกินผมก็บอกไปตรงๆว่าส่งอาหารให้กับร้านแห่งหนึ่งเขาให้อาหารไปกิน หมอบอกว่าควรลดหรือเลิกกินสักพักและบอกถึงอาหารแต่ละอย่างว่ามีอะไรที่เป็นอันตรายแก่ร่างกายมากน้อยแค่ไหน ผมกลุ้มใจอย่างมากที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเอง ผมต้องกินยาหลายอย่างและมาตรวจร่างกายเป็นระยะระยะ หมอให้ออกกำลังกายกินผักและผลไม้เยอะๆ ถ้าหากว่ายังกินอาหารแบบเดิมๆอีก ผมอาจจะเป็นหนักจนถึงขั้นเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบก็ได้ อันตรายถึงแก่ชีวิต หรือไม่ก็นอนเป็นผัก ผมกลัวมากครับกับสิ่งที่หมอบอก ผมจึงรู้ว่าเพราะแอบขโมยกินอาหารของลูกค้า กรรมจึงสนองผมได้อย่างรวดเร็วทันใจจนเกือบจะแย่ โทษเพราะเหล้า เรื่องนี้สามเณรสากลบัวพงชนได้เล่าไว้ว่า คำว่ากรรมนั้นเป็นได้ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ไม่ว่าบุคคลเราจะทำอะไรลงไปย่อมได้รับผลตอบแทนเสมอ ดังภาษิตในสังยุตตนิกายสคาถวรรคที่ว่า ยาทิสัง วะปเตพีชังตาทิสังลภเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ซึ่งก็หมายความว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วดังนี้ คนเราก็เหมือนกันไม่ว่าจะทำสิ่งใดไว้ย่อมจะได้รับผลเช่นนั้นจริงๆบุคคลใดก็ตามที่มีรูปร่างหน้าตาสดสวยหรือว่าพิกลพิการมาจากกรรมทั้งนั้นเพราะกรรมเป็นผู้จำแนก ดังที่ท่านว่าคนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยและคนเราจะทำสิ่งใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เกี่ยวกับเหล้าทั้งนั้นซึ่งเป็นศีลข้อที่5ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนดื่มเพราะเหล้านั้นเป็นน้ำที่มึนเมาถ้าดื่มเข้าไปก็จะทำให้เมาเสียสติสัมปชัญญะเสียสุขภาพร่างกาย และก็เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันได้ และทำให้เกิดทุกข์ได้ นี่แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติขึ้นห้ามให้คฤหัสถ์และบรรพชิตดื่มเป็นอันขาด ถ้าผู้ใดละเมิดย่อมได้รับโทษ ถ้าคฤหัสถ์และสามเณรดื่มย่อมผิดศีลข้อ5แต่ถ้าพระภิกษุดื่มผิดอาบัติปาจิตตีที่มาในสุราปานะวรรคที่6สิกขาบทบทที่1 แต่เหตุไฉน รัฐบาลจึงต้องผลิตมาจำหน่ายให้ประชาชนซื้อและก็ดื่มกินกัน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันมีโทษ ผลิตอย่างอื่นมาจำหน่ายแทนจะไม่ดีหรือ และที่รู้อยู่ว่าผิดศีลข้อ5ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเรื่องนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน ดังที่จะได้เล่าต่อไปนี้ซึ่งเกี่ยวกับเหล้า คือมีครูอยู่คนหนึ่ง เป็นครูบ้านนอกมีชื่อว่าสัน สันแกเป็นครูสอนโรงเรียนประถมอยู่ที่หมู่บ้าน และก็เป็นครูที่ย้ายมาจากจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งแกก็เคยเป็นครูสอนมาเมื่อครั้งที่ อาตมาเป็นฆราวาส ครูสัน มีภรรยาคนหนึ่งซึ่งอยู่กินกันมานานแล้วแต่ว่าไม่มีบุตรด้วยกัน ครูสันนั้นมีนิสัยชอบดื่มเหล้าแต่ไม่ใช่ดื่มธรรมดา คนแถบนั้นเรียกแกเป็นขาประจำร้านค้าเลยทีเดียวล่ะ แกดื่มแต่ละครั้งนั้นเมาจนไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าของตัวเองเลย งานอดิเรกของครูสันชนิดหนึ่งคือรับจ้างฆ่าสัตว์ที่แกรับจ้างนั้นไม่หวังเงินทองแต่สิ่งที่หวังคือเหล้า งานใดถ้ามีการฆ่าสัตว์และมีเหล้าด้วยงานนั้นแหละแกรับใช้เสมอ งานที่แกไม่รับคืองานที่ไม่มีการตั้งวงเหล้าเช่นงานทำบุญตักบาตร งานทุกงานที่แกไปเวลาเลิกแล้วแกต้องเมาและก็ถูกเพื่อนประคองกลับบ้านพักเสมอ และผู้ที่จะช่วยแกอีกก็คือภรรยานั่นเอง ถึงแม้ครูสันเมามาแล้วมาทำร้ายทุบตีนาง นางก็ไม่คิดจะหน่ายหนีหรือว่าหย่าร้างเพราะนางเป็นคนรักสามี เวลาเมา นางก็จะต้องคอยปรนนิบัติเช็ดสิ่งที่ครูสันอาเจียนออกมาจนหายจากการเมาพอหายจากเมาแล้วแกก็ไปดื่มอีกโดยไม่เคยคำนึงถึงผลกรรมเลยแม้แต่น้อย แกคงไม่รู้ว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริง หรือว่ารู้อยู่แต่ไม่ปฏิบัติตามคือรู้ก็รู้เฉยๆอย่างนั้นแหละ เขาคงคิดว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นปฏิบัติยาก ท่านทั้งหลายอย่าลืมนะว่า คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีและไม่ได้บังคับให้ปฏิบัติตามเหมือนศาสนาอื่น แล้วแต่ใครจะประพฤติปฏิบัติ ถ้าบุคคลใดประพฤติปฏิบัติย่อมได้รับอานิสงส์ ด้วยเหตุนี้หนอคนเราจึงไม่ทำความดีหันไปทำความชั่วซึ่งทำให้คนชั่วนั้นมีมาก ในเมื่อแกไม่รู้บาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงจึงต้องดื่มน้ำเมานั้นต่อไป แกดื่มเช่นนั้นเสมอ จึงทำให้น้ำเมาเหล่านั้นรวมตัวกันทำลายสุขภาพทำให้เกิดโรค วันหนึ่ง แกก็เกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ในขณะที่แกเมาเหล้านอนอยู่ที่บ้านพัก แกมีอาการปวดตามเนื้อตามตัวแล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด ภรรยาและเพื่อนครูเห็นอาการไม่ดีก็จึงนำส่งโรงพยาบาลเมืองพล ภายหลังทราบจากแพทย์ว่าแกเป็นโรคร้ายแรง จึงนำส่งโรงพยาบาลขอนแก่นต่อไปอีก อนิจจา โรคที่แกเป็นนั้นไม่ใช่โรคธรรมดา และเป็นโรคที่รักษาหายยากที่สุด นั่นคือมะเร็งในตับ แกเข้ารักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นไม่นาน แกก็เสียชีวิต ซึ่งขณะนั้นแกเพิ่งอายุได้ 25 ปีเท่านั้นเอง เพราะกรรมที่แกฆ่าสัตว์แท้ๆจึงได้อายุสั้น ภรรยาและญาติมิตรของแกต่างก็เศร้าโศกร้องไห้พิไรร่ำลำพันต่างๆนานา และบางคนก็พูดว่าไม่น่าจะจากไปเร็วเกินไปเลย อายุก็เพียงแค่ 25 ปีเท่านั้น ช่างอายุสั้นจริงๆหนอ ต่างคนก็ต่างพูดจนเสียงเซ็งแซ่ไปหมด ต่อมาญาติๆก็พากันนำศพของแกมาบำเพ็ญกุศลที่วัดตามประเพณีกันต่อไป ฉากชีวิตของครูสันก็จบลง เพราะโรคร้ายเข้าเบียดเบียน อันมีสาเหตุมาจากเหล้าแท้ๆ นี่แหละท่านทั้งหลาย โทษของการดื่มเหล้านั้นมีอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เป็นต้นว่าทำลายสุขภาพร่างกาย แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน เหล้านี้โทษไม่ใช่ธรรมดา ร้ายแรงกว่าทุกๆอย่างถึงกับปลิดชีวิตคนลงได้ เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าศีลข้อ5นั้นสำคัญกว่า4ข้อข้างต้น เพราะว่าถ้าผิดศีลข้อ5นั้น ศีลข้ออื่นๆก็จะผิดไปตามๆกันด้วย และคนส่วนมากดื่มเหล้าแล้ว ย่อมมีเลือดทั้ง4เกิดขึ้นในสันดานเสมอ ซึ่งเลือดทั้ง4นั้นมีดังต่อไปนี้ ประการที่1เลือดนก กินแล้วคุยเก่งเหมือนนก ประการที่2เลือดหมู กินแล้วนอนเหมือนหมู ไม่รู้จักทำการทำงาน ประการที่3เลือดงู กินแล้วไม่ตรงทางเซไปเซมา ประการที่4เลือดสุนัข กินแล้วชอบหาเรื่องเหมือนสุนัข เลือดทั้งสี่นี้ย่อมปรากฏขึ้นในสันดานของนักดื่มเหล้าทั้งหลาย ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งจนได้ ผลตอบแทนจากการดื่มเหล้านั้นก็คือ ย่อมก่อเกิดการทะเลาะวิวาทผูกพยาบาทอาฆาตกัน และก็เสียสุขภาพร่างกายเป็นโรคต่างๆได้ ดังครูสันที่ได้กล่าวมาแล้ว นี่ก็เป็นเพราะผลกรรมแท้ๆที่ได้ทำมาจึงต้องมาชดใช้กรรมในชาตินี้ ท่านทั้งหลายทำกรรมใดแล้วไม่ต้องรอถึงชาติหน้ากันแล้วล่ะ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมให้ผลในภพนี้คงจะให้ผู้ทำกรรมชั่วนั้นเห็นแล้วเลิกหันไปทำความดี ดังนั้นท่านทั้งหลายจงหมั่นกระทำแต่ความดีมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมผลของกรรมดีอาจจะพาไปสู่สุคติ มีสวรรค์อันเป็นที่สุขกายและก็สุขใจจะไม่ลำบากเหมือนผู้คนที่ทำกรรมชั่ว ซึ่งเขาเหล่านั้นต้องไปชดใช้กรรมชั่วที่เขาได้ทำไว้ด้วยความลำบากยากเข็ญถ้าท่านทั้งหลายต้องการไปสู่ที่สุขสงบก็ควรบำเพ็ญความดีไว้มากๆละชั่วประพฤติดีเท่านั้นจึงจะนำท่านไปยังที่ต้องการได้ โปรดติดตามรวมเรื่องเล่ากรรมเหนือคนชุดที่148ในคลิปต่อไป